ไปเชิญท่านศักดินัย ตามด้วยท่านรุ่งโรจน์ทองศรีนะครับ เชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ กับผมศักดินัยนุ่มหนู สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดตราด พรรคก้าวไกลครับท่านประธานครับผมขอนำประเด็นของจังหวัดตราดมาหารือต่อท่านประธานผ่านไปยังพระท่านนายกรัฐมนตรีครับเพื่อที่จะบอกกล่าวถึง ประเด็น ภาคธุรกิจที่สำคัญของจังหวัดตราดนอกเหนือจากภาคเกษตรแล้วนั่นก็คือเรื่องของธุรกิจการท่องเที่ยวครับ เกาะช้างเกาะกูดนั้นสร้างรายได้ให้กับจังหวัดตราดไม่น้อยกว่า สองหมื่น ล้านบาทต่อปีครับ แต่ว่าในช่วงโควิดสองรอบที่ผ่านมาครับท่านประธานครับ ผู้ที่ประกอบการธุรกิจการท่องเที่ยว ได้รับผลกระทบอย่างหนักนะครับอยู่ในภาวะที่มีความยากลำบากของการที่จะได้ดำเนินธุรกิจนั้นต่อไปนะครับ จึงอยากที่จะ เรียนถึงท่านนายกรัฐมนตรีครับได้ช่วยผลักดันโครงการสำคัญนะครับในการที่จะสร้างโครงสร้างโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญในการที่จะเพิ่มศักยภาพให้กับ จังหวัดตราดนะครับในเรื่องของงานการท่องเที่ยวโครงการที่สำคัญก็คือหนึ่งนะครับก็คือโครงการสร้างถนนรอบถนนรอบเกาะช้างซึ่งยังขาดอยู่เพียงแค่ สิบสองถึงสิบสาม กิโลเมตรเท่านั้นเองครับท่านประธาน อีกโครงการหนึ่งครับก็อยากที่จะให้รัฐบาลได้ทำโครงการสร้างสะพานข้ามเกาะช้างครับจากอำเภอแหลมงอบสู่อำเภอเกาะช้างนะครับเพื่อที่จะ สนับสนุนเรื่องของการท่องเที่ยวให้ไปมาได้สะดวกนะครับและที่สามครับก็คือเร่งดำเนินโครงการ สร้างให้มีการเปิดด่านผ่านแดนถาวรที่บ้านท่าเส้นตำบลแหลมกลัดครับ ทั้งสามโครงการนี้นะครับหาก ทำได้สำเร็จนะครับก็จะเป็นการช่วยพลิกฟื้นเศรษฐกิจของจังหวัดตราดที่ซบเซาจากภาวะโควิดที่ผ่านมานะครับก็เลยอยากที่จะให้รัฐบาลของท่านพลเอกประยุทธ์นั้นนะครับได้กระตุ้นเศรษฐกิจที่เป็นฐานรากสำคัญในการที่จะสร้างรายได้ให้กับคนในจังหวัดตราดครับทั้งสามโครงการนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งครับเพราะว่าจะทำให้คนตราดนั้นกลับมามีลมหายใจกลับมามีชีวิตที่สดใสอีกครั้งครับก็อยากที่จะให้ ท่านนายกรัฐมนตรีครับได้เร่งรัดผลักดันโครงการทั้งสามทั้งสามโครงการนี้ที่ผมได้กล่าวในสภาแห่งนี้ด้วยครับ
ขอบคุณครับ
ขอขอบคุณมากครับ
เชิญท่าน